สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นการสาธิตการใช้งานชุดทดสอบคุณภาพน้ำ 6 in 1 ตรวจ 6 ค่าอ่านผลได้ถึง 7 ใช้สำหรับตรวจคุณภาพน้ำสำหรับใช้เลี้ยงสัตว์น้ำทุกชนิด ใช้ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำทะเล ท่านสามารถเก็บตัวอย่างน้ำใส่แก้วหรือภาชนะเพื่อทำการทดสอบ หรือท่านสามารถใช้แผ่นทดสอบจุ่มลงในแหล่งน้ำ เช่น บ่อปลา ตู้ปลา ได้โดยตรง ขั้นตอนการใช้งานเพียง 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เปิดฝาขวดบรรจุออก จากนั้นใช้มือด้านถนัดหยิบแผ่นทดสอบออกมา ปิดฝาขวดให้แน่นสนิท เพื่อป้องกันความชื้นจากภายนอก ขั้นตอนที่ 2 จุ่มแผ่นทดสอบลงในน้ำ จุ่มลงในลักษณะตรง ให้แถบสีทุกแถบจุ่มลงทั้งหมด ค้างไว้ 2 วินาที เมื่อครบเวลา 2 วินาที ดึงขึ้นจากน้ำ ไม่ต้องสลัดน้ำส่วนเกินออก ถือแผ่นทดสอบในลักษณะขนานกับพื้น หรือถือแผ่นทดสอบในลักษณะหงายขึ้น จากนั้นจับเวลา 2 ช่วง คือ 15 วินาทีและ 60 วินาที ขั้นตอนที่ 3 เมื่อครบเวลา 15 วินาที ให้อ่านผลการทดสอบแถบที่ 3 ค่าคลอรีน แถบที่ 4 ค่าความกระด้าง แถบที่ 5 ค่าคาร์บอเนตและค่าความเป็นด่างรวม Total Alkalinity และแถบที่ 6 ค่า pH โดยเทียบสีที่เกิดขึ้นกับแถบสีอ้างอิงซึ่งติดอยู่ที่ข้างขวด สีตรงกับค่าใดให้อ่านที่ค่านั้น จากนั้นเมื่อครบเวลา 60 วินาที ให้อ่านผลการทดสอบแถบที่ 1 ค่าไนเตรต และแถบที่ 2 ค่าไนไตร คำแนะนำ เมื่อครบเวลาอ่านผล ให้ท่านอ่านผลการทดสอบทันที จะได้ค่าที่ถูกต้องแม่นยำ และห้ามอ่านผลการทดสอบหากเกินเวลา 10 นาทีไปแล้ว ชุดทดสอบสามารถตรวจได้ 6 ค่า อ่านผลได้ถึง 7 ประกอบด้วย 1. ค่าไนเตรต 2. ค่าไนไตร 3. ค่าคลอรีน 4. ค่าความกระด้าง 5. ค่าคาร์บอเนตและค่าความเป็นด่างรวม TA 6. ค่า pH สำหรับค่า pH ชุดทดสอบสามารถอ่านค่าได้ 6 ค่า ประกอบด้วย 6.4 6.8 7.2 7.6 8 และ 8.4 ทั้งนี้หากท่านต้องการตรวจค่า pH 14 ค่าตั้งแต่ 0 ถึง 14 ท่านสามารถใช้งานชุดทดสอบ pH 0 ถึง 14 ค่ามาตรฐานต่อไปนี้เป็นค่าน้ำที่เหมาะสมสำหรับเลี้ยงสัตว์น้ำ ทั้งนี้ค่าอ้างอิงบนขวดบรรจุจะมีข้อความโอเค หรือ Safe กำกับอยู่ ซึ่งหมายถึงปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ และหากค่าที่สูงหรือต่ำกว่าค่ามาตรฐานนี้ ท่านมีความจำเป็นต้องถ่ายน้ำ ล้นน้ำ หรือการเติมจุลินทรีย์ ช่วยบำบัดน้ำตามความเหมาะสมต่อไป ท่านสามารถดูค่าอ้างอิงและขั้นตอนการใช้งานได้จากคู่มือการใช้งาน สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน หรือโทร 094-112-8838 ขอบคุณครับ